สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่า วันนี้มีมีดทำครัวที่ฟันไม้ได้นะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับ ออกแบบมาขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับ ด้ามจับไม้พยุงฝังหมุดขนาด หนึ่งจุดเก้า มิล สี่ตัวนะครับผมเหลือเฟือเลยนะครับมีดเล็ก ฝังหมุดสี่ตัวนะครับ หัวสองท้ายสองนะครับ ราคานะครับชุดนี้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นมีดใช้ทำครัว แล่หั่นซอย ปาด เฉือน ได้หมดทุกรูปแบบ รวมไปถึงการฟันไม้ กิ่งไม้เล็กๆ ตัดเชือก ตัดอะไรเป็นงานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะครับ ชุบคมแข็งมาเป็นอย่างดีนะครับผม มาดูขนาดของใบมีดกันครับ เล่มที่หนึ่งครับ โอ้โห สวยมากครับ มาในแนวทิ้งผิวไฟครับ ความยาวของใบมีด เจ็ดนิ้วครึ่ง กว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา สี่ มิลครับ สี่ มิลนี่ฟันไม้ได้สบายนะครับ ด้ามจับไม้พยุง ลวดลายสวยงามครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เทสคมมีดนะครับ คมหวานๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคมก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ ผมถึงบอกว่าสามารถฟันไม้ได้นะครับ ฟันกิ่งไม้ได้ ราคา หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆครับ เล่มที่สองครับ ความยาวเท่ากันนะครับ เจ็ดนิ้วครึ่ง ความกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับ สันหนา สี่ มิลครับ สวยงาม ให้ดูแต่ด้ามก็พอเนาะ เพราะว่าใบมีดขนาดเท่ากัน นี่ด้ามเล่มที่สอง โอ้ สวยงามเล่มที่สองนะครับ มาเทสคมมีดครับ อือหือ นะครับ มาเล่มที่สาม ดูด้าม อ้าว คมหวานๆนะครับ รูปทรงเหมือนกันอ้าว เล่มที่สี่ คมหวานๆนะครับ ด้ามจับ อันนี้ออกมาในแนวสีเข้มๆดำๆนะครับ แดงเข้มจนมืดจนดำนะครับ นี่ สวยงาม ใครต้องการมีดทำครัวอเนกประสงค์ที่ฟันไม้ได้ ต้องชุดนี้เลยนะครับ ราคาถูกมากๆ หกร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ